สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ ห้า บาท สิบ บาท ของกาญจนา มาให้เพื่อนๆได้ รับชมเกี่ยวกับ การเก็บสะสมของทางช่องสมาคม ชาแนล ก่อนอื่นนะครับช่องสมาคม ชาแนล ก็ขอแนะนำ ข้อมูลเบื้องต้น เกี่ยวกับทางช่องสมาคม ชาแนล ให้เพื่อนๆได้ รับรู้ ช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้ ประกาศรับซื้อ มีแต่ แนะนำ ให้ข้อมูล เกี่ยวกับ การ รับแลกเหรียญเกี่ยวกับการคัดเหรียญ เกี่ยวกับเหรียญที่มีราคาผลิตน้อย ติดอันดับ หนึ่งในสิบ นะครับ ส่วนเหรียญที่มีราคาขายได้ ราคาเกินหน้าเหรียญ ถ้าเพื่อนๆมีช่องสมาคม ชาแนล ก็แนะนำร้านแนะนำช่อง อ ที่เขารับซื้อ นะครับให้เพื่อนๆได้ไปติดตามแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆอยากจะขายเหรียญก็ จะได้เข้าใจวิธีการ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลสามเหรียญนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องสมาคม ชาแนล อีกเช่นเคย ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญชนิดห้าบาท เหรียญนี้ จำนวนการผลิตน้อย หายาก มีราคาซื้อขาย เป็นเหรียญปีพศอะไรไปชมด้านหลัง เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหก เป็นบล็อก ที่มี ขีดหน้าบอ นะครับ ราคาซื้อขายก็อยู่ที่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย บาทตามสภาพ หลายช่อง นักสะสมหลายคนหลายท่าน อยากได้ซื้อเก็บ เหรียญต่อมาก็จะเป็นเหรียญกาญจนา เหรียญกาญจนาเหรียญนี้ก็ไม่ธรรมดา ขอบมีซ้อนสองขอบ แล้วก็มีเนื้อเกินอยู่ที่ขอบด้านใน เนื้อเกิน แล้วก็ตัวหนังสือจะถูกเบียดด้วยขอบสีทองนะครับ ในขณะเดียวกันอีกข้างหนึ่ง ก็ตัวหนังสือจะห่างจากขอบด้านใน นี่คือความแปลกของเหรียญกาญจนาช่องสมาคมชาแนลก็เลยเก็บ ส่วนขอบฟันเฟืองก็จะมีสองขอบ เป็นขอบซ้อนเลย ขอบหนึ่งมีมีขอบฟันเฟืองสลับเรียบ แล้วก็อีกขอบหนึ่งก็เป็นขอบโล้นนะครับ เกือบเกือบจะรอบเหรียญ เหรียญลักษณะแบบนี้มีราคาแน่นอน เก็บรออนาคตนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ จะมีขอบสองขอบ ขอบซ้อน ขอบสลับเรียบ ฟันเฟืองสลับเรียบและขอบโล้นเหมือนกัน ก็จะมีตัวหนังสือถูกเบียดเหมือนกันสำหรับด้านข้าง ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับทางช่องสมาคมชาแนลเก็บเหรียญสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ